โหลนี่ตอนนี้กำลังจะกินแซนด์วิชแซนด์วิชผลไม้ low fat ของ บี เค เอามาให้จะลองชิมดู เพิ่งให้ได้ลองกิน น้องทำขายแบบไม่มีน้ำตาล น่ากินมาก ใครชอบแนวสไตล์แบบ มีผลไม้ มีส้ม มีกีวี มีสตรอเบอรี่ แต่โซดาจะถนัดไม่ถนัดส้มโซดาจะกินสตรอเบอรี่หรือกีวีได้ น่ารักมาก แล้วก็มีน้ำเขามันจะเป็นสมูทตี้ อันนี้เป็นอะโวคาโด อร่อยมากชิมแล้ว แล้วอันนี้เป็นโยเกิร์ต ซึ่งของโปรดอยู่แล้วน้ำ บี เค ทำอร่อยมาก เดี๋ยวจะลองชิมถึงอันนี้ด้วย เอาชิมอันนี้ดีกว่า นี่แซนด์วิช น้องทำขายขายดีมากจะอยากลอง เพิ่งเนี่ยให้น้องเอามาให้ อยากลองชิม ตึงตึงเดี๋ยวจะลองชิมดู ถ้าแบบว่าสายแบบว่า clean หน่อย healthy หน่อยเหมือนแบบ low fat อ้วนน้อย นี่งำงำอืมหอมหอมอืมไม่หวานมาก ครีมกำลังดีละมุน และเหมือนมีชีสเค้กหรืออะไรอยู่ตรงนี้ปะอร่อยดีอ่ะ อืมดีอ่ะอ้วนน้อยด้วย อร่อยเปรี้ยวนิดๆจากสตรอเบอรี่หรือบลูเบอรี่อ่ะ อืม ดีแป๊บเดียวจะหมดแล้วอร่อยเดี๋ยวลองชิมน้ำได้หน่อยหนึ่งกินอะโวคาโดไปแล้ว ใครชอบอะโวคาโดกรี๊ดแนนซี่คือชอบมาก อันนี้เป็นเสาวรส อันนี้เป็นเดี๋ยวลองชิมเสาวรสไม่เคยชิม ลองชิมต้องขยับวะไม่มั่นใจไม่เคยทำน้ำพวกนี้อร่อย อืมเปรี้ยวๆหอมๆเนี่ยแบบอ้วนน้อยอ่ะ อืม ดีดีดีแซนด์วิชถ้าเกิดว่าใครแบบอยู่กรุงเทพอยากกินสั่งได้เพราะน้องขายน่าจะมีส่งทำอร่อยอ่ะ อืมตรงนี้จะมีเหมือนแบบเหมือนเป็นชีสเค้กอะอร่อยดีอ่ะอืม มาลองชิมของน้อง ไหนดูสินี่ ต้องมีรสอะไรบ้างต้องลองไปดูมองไม่เห็นหรือวะเห็นไหมเออ วันนี้ได้ลองชิมแล้วอีอีคำใหญ่มากอร่อยไปละเดี๋ยวให้ช่องทางติดต่อไว้เผื่ออยากกิน